ในวันเกิดของเลียม คุณปู่ของเขาได้นำขวดเก่าๆมาให้ดู แล้วบอกว่าหนึ่งในนี้มีแผนที่สมบัติซ่อนอยู่ข้างในนะ ปู่เจอมันตอนเป็นวัยรุ่น แต่ไม่เคยเปิดมันออกได้เลย แล้วขวดไหนก็ล่ะที่เป็นของจริง ไม่ใช่อันนี้แน่นอน เพราะมันถูกเปิดไปแล้ว แล้วก็ไม่ใช่อันนี้เหมือนกัน กระดาษข้างในดูสะอาดเกินไป ถ้ามันอยู่ในนั้นมาหลายปีจริงๆ ดังนั้นคำตอบที่ดีที่สุดคือขวดหมายเลขหนึ่ง ตอนนี้เลียมมีปัญหาใหม่แล้ว ฝาขวดทำมาจากจุกไม้ก๊อก มันหักแล้วแล้วเขาก็ไม่มีที่เปิดจุกไม้ก๊อกด้วย เขาเลยไปค้นกล่องเครื่องมือของพ่อ เครื่องมือสองชิ้นไหนที่ช่วยเขาเปิดขวดได้บ้าง ของอันเนี้ยไอเดียก็คือแบบนี้ เขาเอาสกรูขันเข้าไปในจุกไม้ก๊อก แล้วใช้ด้านหลังของค้อน ดึงสกรูกับจุกไม้ก๊อกออกมาพร้อมกันแต่สดในที่สุดเหลียมก็เปิดขวดได้ แล้วควันประหลาดประหลาดน่ากลัวก็เริ่มพวยพุ่งออกมา และจู่ๆวิญญาณโจรสลัดโบราณก็ปรากฏตัวขึ้น เขาเตือนเหลี่ยมว่าแผนที่สมบัตินั้นถูกสาปและเขาต้องแก้คำสาปนี้ให้ได้ เพื่อทำแบบนั้นเหลี่ยมต้องพูดคำวิเศษหนึ่งคำออกมาดังๆ โจรสลัดให้คำใบ้นี้กับเขา แล้วคำนั้นคืออะไรล่ะ คำนั้นถูกสะท้อนกลับด้าน มันอ่านว่าร่ม เหลี่ยมก็เลยพูดว่า ร่มออกมาดังๆ แล้วเฮ้ มันได้ผลจริงด้วย แต่แล้วเขาก็หยุดคิดและสงสัยว่า อืม นี่มันเป็นคำใบ้หรือเปล่านะ ฉันควรเอาร่มติดตัวไปด้วยจริงๆไหมนะ เขาก็เลยไปที่ร้านของมือสอง แล้วเขาก็เจอร่มให้เลือกสี่คัน แล้วเขาควรเลือกร่มคันไหนล่ะ คันที่สองพัง คันที่สามขาด และคันที่สี่จริงๆแล้วไม่ใช่ร่ม มันคือร่มกันแดด ดังนั้นถึงแม้ว่าคันที่หนึ่งจะสกปรกไปหน่อย แต่มันก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอย่างชัดเจน ตอนนี้เหลี่ยมก็สามารถโฟกัสกับแผนที่ได้เสียที แต่ก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง มีแค่เส้นทางเดียวเท่านั้นที่นำไปสู่สมบัติได้ แล้วเส้นทางไหนกันล่ะ A B C หรือ D ใช่แล้ว นั่นแหละ เยี่ยมออกเดินทางผจญภัยของเขา คืนหนึ่งเขาแวะพักที่แคมป์และเล่าเรื่องแผนที่ให้กับนักเดินทางอีกสามคนฟัง เช้าวันต่อมาแผนที่ก็หายไป ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ อดัมบอกว่าฉันนอนอยู่ในเต็นท์ของตัวเอง แดเนียลบอกว่าฉันได้ยินเสียงมาจากเต็นท์ของเลียม โอลิเวอร์บอกว่าฉันนอนข้างนอก ถ้ามีใครเข้าไปในเต็นท์ฉันต้องเห็นแน่ๆ งั้นใครกันที่โกหก เอาละมาดูกัน มีคนเข้าไปในเต็นท์เพื่อขโมยแผนที่จริงๆ แดเนียลบอกว่าเขาได้ยินเสียงฟังดูสมเหตุสมผลดี ถ้าโอลิเวอร์นอนข้างนอกตลอดเวลา เขาก็ควรจะได้ยินอะไรบ้างเหมือนกัน แต่เขากลับบอกว่าไม่ได้ยิน ดังนั้นโอลิเวอร์จึงโกหก ทันใดนั้นพายุใหญ่ก็ถาโถมเข้าใส่แคมป์ เลียมกางร่ม แต่ลมก็พัดร่มหลุดมือเขาไปทันที ตอนนี้ฟ้าผ่ารอบๆตัวเขาไปหมด แล้วเขาควรทำยังไงดี เข้าไปในเต็นท์ของเขา นอนราบใต้ต้นไม้ หรืออยู่ที่เดิม แล้วนั่งยองๆบนกระเป๋าเป้ของตัวเอง ลองสังเกตให้ดี มีน้ำขังอยู่ใต้เต็นท์ น้ำทำให้มันอันตรายยิ่งขึ้น และการเข้าใกล้ต้นไม้ก็เป็นสิ่งที่ห้ามเด็ดขาด ต้นไม้สูงมีโอกาสโดนฟ้าผ่ามากกว่า ทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุดคือการนั่งยองๆต่ำๆบนกระเป๋าเป้ของเขา หลังจากพายุสงบก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น โลงศพอียิปต์โบราณสองโลงถูกยกขึ้นมาจากก้นทะเล แต่ละโลงมีสัญลักษณ์เพียงอันเดียว โลงแรกมีรูปงู โลงที่สองมีรูปแมวแบน แต่มีแค่โลงเดียวเท่านั้นที่ปลอดภัยที่จะเปิดละอีกโลงหนึ่งนำโชคร้ายมาให้ แล้วพวกเขาควรเปิดโลงไหนล่ะ งูเป็นสัญลักษณ์ไม่ดี เพราะสัญลักษณ์นี้เกี่ยวข้องกับความโกลาหลหรือความมืด แมวดำอาจฟังดูเป็นลางร้ายในปัจจุบัน แต่ในอียิปต์โบราณพวกมันกลับถูกมองว่าเป็นผู้ปกป้อง ดังนั้นนั่นแหละคือทางเลือกที่ปลอดภัย พวกเขายกฝาโลงขึ้นแล้วมัมมี่ก็นั่งลุกขึ้นมา เลียมยืนนิ่งเป็นตะลึงนิ่ง เดี๋ยวนะ คุณอายุเท่าไหร่กันแน่ แล้วมัมมี่ก็ตอบว่าพีระมิดของข้าอายุ สี่พัน ปี และข้าแก่กว่านั้นอีก สิบสอง ปี เลียมหยุดคิด แล้วคิดในใจว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ทำไมล่ะ อ้อถ้ามัมมี่มีพีระมิดจริงโลงศพของเขาก็ควรจะถูกพบอยู่ข้างใน ไม่ใช่อยู่ก้นทะเลแบบนี้ เพราะฉะนั้นปัญหาไม่ใช่เรื่องคณิตศาสตร์ แต่เป็นเรื่องคำกล่าวอ้างต่างหาก มัมมี่ตนเนี้ยไม่ได้มีพีระมิดเลยด้วยซ้ำเลียมพยายามจะกลับไปผจญภัยต่อ แต่มัมมี่ก็ยังไม่ยอมให้เขาผ่านไปได้ สุดท้ายเลียมก็ทนไม่ไหว ตะโกนว่าคุณต้องการอะไร มัมมี่ยิ้มแล้วพูดว่าถ้าคุณพูดชื่อของฉัน ฉันก็จะหายไป ฉันคืออะไรอ่ะ เลียมตอบว่าความเงียบ แล้วทันใดนั้นมัมมี่ก็หายวับไปเลย เลียมเดินกลับไปที่แคมป์ ทุกคนนั่งล้อมวงกันอยู่กำลังฟังนักเดินทางเล่าเรื่องผจญภัยสุดมันรอบโลกของเขา อยู่ดีอยู่ดีชายคนนั้นก็พูดขึ้นว่า ครั้งหนึ่งผมเคยไปบราซิล และหลงอยู่ในป่าแอมะซอน ผมเอาตัวรอดได้ทั้งสัปดาห์ด้วยการกินไข่โลมาสีชมพู คนส่วนใหญ่ประทับใจ แต่มีชายคนหนึ่งไม่เชื่อเขา ทำไมล่ะ มันจริงที่โลมาสีชมพูอาศัยอยู่ในแอเมซอน แต่โลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่ออกไข่ สรุปแล้วเขาโกหกนั่นเอง เยี่ยมเดินทางต่อไป และในไม่ช้าก็ได้พบกับชายชราคนหนึ่ง ชายชราดูเป็นกังวลมากและขอความช่วยเหลือ เขาบอกว่าเขามีแพะอยู่ ยี่สิบสอง ตัว ครึ่งหนึ่งของแพะออกไปเดินเล่นตอนเช้า แต่กลับมาแค่ หก ตัว งั้นยังมีแพะหายไปกี่ตัวล่ะ ยังมีแพะหายไปห้าตัว ตอนเนี้ยลองดูฉากนี้ให้ดีๆ คุณหาทั้งห้าแพะที่หายไปเจอไหม นั่นไง พวกมันอยู่ตรงนั้น ชายชราตัดสินใจเดินทางไปกับเลียม และบอกว่าเขามีเข็มทิศที่จะช่วยนำทาง อยู่จุดหนึ่งเลียมถามว่า งั้นเราควรไปทางไหน ชายชราตอบว่า แปดร้อยสี่สิบ แต่นั่นมันไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิด คุณพอจะเดาออกไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ชายชราทำผิดพลาด เขาหยิบเอานาฬิกาพกมาไม่ใช่เข็มทิศ ตอนเนี้ยพวกเขาหลงป่าอย่างสิ้นเชิงแล้ว ชายชราบอกเหลี่ยมว่าไม่ต้องกังวล เพราะเขาสามารถใช้ดวงดาวนำทางได้ ค่ำคืนกำลังจะมา และพวกเขารู้ว่าต้องไปทางทิศตะวันออก แล้วพวกเขาควรทำยังไงดี ฉะนั้นรอยเท้าสัตว์ไม่จำเป็นว่าต้องไปทางทิศตะวันออกเสมอ ดวงดาวอาจช่วยได้ แต่เมฆมากไป ทางเลือกดีสุดคืออย่างที่สาม หาที่พักพิง แบบนั้นพวกเขาจะสามารถรอจนพระอาทิตย์ขึ้น แล้วใช้ดวงอาทิตย์นำทางไปทางทิศตะวันออกได้ ขณะที่พวกเขากำลังหาที่พักพิง ก็เจอบ้านเก่าๆหลังหนึ่ง ข้างในมีหญิงแก่ท่าทางน่าขนลุกที่เสนอเครื่องดื่มให้พวกเขา เลียมหิวน้ำมาก แต่ชายชราเตือนเขาว่าระวังตัวไว้ เธอเป็นที่รู้กันดีว่าใส่ยาพิษลงในเครื่องดื่ม หญิงคนนั้นวางแก้วห้าใบไว้ตรงหน้าเลียม แต่ละแก้วมีสีต่างกัน เลียมเชื่อว่ามีเครื่องดื่มหนึ่งแก้วที่ปลอดภัย คุณเดาได้ไหมว่าเขาเลือกแก้วไหน เรามองออกไปนอกหน้าต่างสิ มีต้นส้มอยู่ข้างนอก ดังนั้นเหลี่ยมจึงเลือกน้ำส้ม เพราะคิดว่าต้องเป็นของธรรมชาติแน่ๆ แต่ปรากฏว่าเหลี่ยมคิดผิด จริงๆ แล้วเครื่องดื่มทุกแก้วอันตรายทั้งนั้น หลังจากเบี่ยวน้ำส้มเหลี่ยมก็หมดสติไปทันที ชายชราตัดสินใจเสี่ยงแล้ววิ่งหนีไปพร้อมกับแผนที่ เมื่อเหลี่ยมฟื้นขึ้นมา เขาก็รีบวิ่งตามชายชราไป คุณดูออกไหมว่าชายชราไปทางไหน อ่ะทางนี้แหละ คุณจะเห็นรอยเท้า และยังมีรอยไม้เท้าของชายชราด้วย เหลี่ยมได้แผนที่คืนมาแล้ว ในที่สุดก็ไปถึงจุดหมายปลายทาง ตอนนี้ถึงเวลาขุดหาสมบัติใหญ่แล้ว แต่หีบสมบัติซ่อนอยู่ที่ไหนกันนะ มีจุดที่เป็นไปได้อยู่สามจุด จุดไหนดูสมเหตุสมผลที่สุด กองนี้สูงเกินไปแล้ว ถ้าใครจะซ่อนสมบัติ เขาคงไม่ทำให้มันเด่นขนาดนั้นหรอก ตอนนี้มีหินก้อนใหญ่วางอยู่ข้างบน ไม่มีทางที่ใครจะลากหินก้อนนั้นมาวางเพื่อปิดหีบสมบัติแน่ งั้นสมบัติต้องอยู่ตรงนี้แหละ ใช่แล้ว มันถูกปกคลุมด้วยหญ้า แต่เวลาผ่านไปนานแล้ว ต้นไม้ต้นหญ้าก็ขึ้นปกคลุมมันไว้ พอเขาขุดสมบัติขึ้นมาได้ในที่สุด โอ้โห มีแม่กุญแจที่ต้องใช้รหัสลับด้วย โชคดีที่เขาเจอกระดาษโน้ตอยู่ใกล้ๆ ในนั้นเขียนว่าให้แบ่งออกเป็นสามกลุ่ม แล้วก็มีตัวอักษรสุ่มๆหลายตัว งั้นเธอถอดรหัสสามตัวเลขนี้ได้ไหม ก็แค่แบ่งตัวอักษรออกเป็นสามกลุ่ม แล้วจะเห็นคำว่า เก้า สี่ และ ห้า นั่นแหละคือรหัส สมบูรณ์แน่เลี้ยมเปิดหีบสมบัติออกมา แต่พอเขามองเข้าไปข้างใน อ้าว ไม่มีอะไรอยู่เลย ดูเหมือนมีคนมาถึงก่อนแล้วล่ะ เสียใจด้วยนะเลียม